สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามากันที่กรมสรรพากรนะคะ เพื่อที่จะให้กรมสรรพากรนะมาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องสินค้าที่เสียตราฮาลาลนะคะ แล้วให้กับคณะกรรมการกลางอิสลามค่ะ เพื่อที่จะให้ตรวจสอบเงินตรงส่วนนี้นะคะ
ร่วมกันนะทำบุญร่วมกันครับ
อืมเงินเงินที่คณะกรรมการกลางอิสลามเก็บไปจากสินค้าตราฮาลาลนี่เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียภาษีเลย เราอยากรู้ว่าทำไมถึงกรมสรรกรมกรมสรรพากรถึงไม่เก็บภาษี อย่างอย่างพวก ชาวบ้านธรรมดาไปทำงาน ไปขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเรายังเคยเห็นข่าวที่กรมสรรพากรน่ะ ไปนั่งเช็คไปนั่งตรวจสอบ ไปนั่งเฝ้าร้านเขาทั้งวันเลยอ่ะ ไปนับว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละกี่ชามอย่างเงี้ยกรมสรรพากรยังไปตรวจสอบยังไปดูกันถึงขนาดนั้นเลยอ่ะกรมสรรพากรยังมีเวลายังเสียสละเวลานะไปนั่งเฝ้าร้านก๋วยเตี๋ยวได้เป็นวันๆนะคะ แต่อันนี้ทำไมของสินค้าที่เก็บเงินฮาลาลเนี่ย ปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้าน แต่ทำไมกรมสรรพากรไม่สนใจเลย ไม่คิดที่จะไปตามดูว่ามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงมาเก็บแล้วเขาไม่ไม่เสียภาษีเข้ารัฐบาลเลยนะคะ อันนี้ก็ขอให้กรมสรรพากรน่ะ มาตรวจสอบตรงนี้บ้าง มาดูตรงนี้ว่าทำไมถึงไม่ไปเก็บภาษีทำไมเขาถึงไม่เสียภาษีเข้ารัฐเลย เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ ถ้าเราเก็บได้จากการฮาลาลเนี่ย มันเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลเลย เงินส่วนนี้เราสามารถที่จะนำมาพัฒนาประเทศอะไรได้มากมายเลยนะคะ ก็ขอให้กรมสรรพากรน่ะ เข้ามาช่วยดูแลเข้ามาตรวจสอบนะคะ อย่าอย่าเลือกปฏิบัติ อย่าอย่าดีอย่าเก่งแต่กับพวกชาวบ้านทำมาหาเช้ากินค่ำนะคะ แบบนั้นน่ะ แต่กับพวกอิสลามอะไรคุณไม่กล้าตรวจสอบเขา อันนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัตินะคะ ก็อยากให้คุณปฏิบัติกันให้เสมอภาคค่ะ ให้เท่าเทียมกันค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราเราพูดมาจากใจจริงของเรานะคะ เราไม่อยากถูกเอารัดเอารัดเอาเปรียบอะค่ะ เราเราก็เห็นเห็นเขาเอาเปรียบเราเนาะอิสลามน่ะ ที่มันเก็บเงินค่าตาฮาลาลน่ะ เก็บนู่นเก็บนี่เก็บเป็นรายเดือนเก็บเป็นรายปีเก็บแล้วเก็บอีกเขาทำผิดกฎอะไรหน่อยคุณก็ไปปรับเขาไปเสียค่าปรับเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณได้เงินคุณเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยอ่ะ คุณไม่คิดที่จะเสียบ้างเลยอ่ะ มันก็ต้องเสียถ้าเกิดคุณเสียเข้ารัฐบ้างเออเราก็จะไม่ไม่มาตรวจสอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันได้อย่างเดียวเลย คุณจะเอาอย่างเดียวเลย เออคุณเอาเงินทั้งส่วนเนี้ยคุณเอาไปทำอะไร เงินตั้งเยอะแยะเป็นแสนแสนล้านเนี่ย คุณได้ไปคุณเอาไปทำอะไรบ้าง ไม่มีใครมาตรวจสอบคุณเลยอ่ะ แล้วคุณก็มาเอาเงินมาเอาเปรียบเรา ยังมาเอาเปรียบเราทุกวันนี้คุณก็เอาเปรียบเราทุกอย่าง เรา แล้วสินค้าบางอย่าง อ่ะมันไม่จำเป็นต้องติดตาฮาลาลเลย คุณก็ไปติดตาฮาลาลต่างประเทศคุณบอกว่าจะไปขายต่างประเทศ ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ยอมรับสินค้าที่ติดตาฮาลาลของไทยนะคะ เขายิ่งคนรู้ว่าถ้าติดตาฮาลาลแล้วมันทำให้สินค้าแพงขึ้นน่ะเขาก็ยิ่งบอกว่าไม่จำเป็นเลย คุณไม่ต้องติดตาฮาลาลก็ได้เขาก็ไม่ได้อยากได้สินค้าที่ติดตาฮาลาลของไทยอ่ะ แล้วคุณมาบังคับติดสินค้าที่มีตาฮาลาลถึงคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้บังคับ แต่คุณก็พูดหลอกล่อให้เขาว่าติดตาฮาลาล เพื่อที่จะเอาเอาเงินได้เงินจากค่าติดตาฮาลาลน่ะ มันไม่ใช่ว่าติดแล้วติดฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์ใครติดก็ใครเออผ่านการตรวจสอบผ่านคุณภาพมาตรฐานอะไรของคุณแล้วก็ได้ตามาฟรีๆเหมือนตาเจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ละอันที่ติดไปบนสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเสียเงินทั้งนั้นเลย เสียทั้งรายเดือนเสียทั้งรายปีนะคะทำผิดนี่ก็ต้องเสียค่าปรับอีก อันนี้มันไม่ถูกต้อง บางอย่างไม่ต้องติดก็ได้อย่างน้ำดื่มเนี่ยคุณติดทำไม ดูก็รู้แล้วอ่ะไม่ไม่ต้องเป็นอะไรเลยแค่เด็กอะเด็กมันมองเด็กมันก็รู้แล้วน้ำจะใครจะไปใส่หมูในน้ำนะมันก็ไม่มีอ่ะแล้วคุณไปติดทำไมข้าวสารน้ำตาลเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยอ่ะ